โรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหนองจอก เปิดหลักสูตรฝึกอาชีพมากกว่า สามสิบ หลักสูตร เพื่อให้ผู้ที่สนใจได้เรียนรู้วิชาชีพอย่างไม่มีข้อจำกัด การฝึกอาชีพอย่างไม่มีข้อจำกัด ทั้งคนปกติหรือผู้พิการ เป็นแนวทางของโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหนองจอก ซึ่งเปิดหลักสูตรหลากหลายด้านให้ผู้ที่สนใจ
สวัสดีครับ ผมออนดี้ครับ ไม่ต้องสงสัยกันครับ ออนดี้เป็นหุ่นยนต์ยุคดิจิทัลที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นตัวแทนของสำนักงานคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือสดช ที่จะขออาสามาสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับภารกิจของสดช และเรื่องราวของโลกยุคดิจิทัลให้กับทุกคนได้รับทราบกันครับ
ยุคนี้ใครๆ ก็ใช้แอปพลิเคชัน เอ็ม ดับเบิลยู เอ on Mobile แอปของคนเมือง ครบทุกเรื่องน้ำประปา โดยการประปานครหลวง หมดกังวลเรื่องงานประปา เพราะแอปพลิเคชัน เอ็ม ดับเบิลยู เอ on Mobile เสมือนเพื่อนคู่คิดเรื่องงานประปาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพียงดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน เอ็ม ดับเบิลยู เอ on Mobile ได้ฟรีทั้ง Google Play และ App Store จ่ายค่าน้ำแบบออนไลน์ก็ทำได้ สมัครรับบิลอิเล็กทรอนิกส์ก็ทำได้ เช็คสถิติการใช้น้ำ เช็คพื้นที่น้ำประปา ไหลอ่อนถึงไม่ไหลจากพิกัดด้วยตนเองก็ทำได้ แจ้งท่อแตกรั่ว ตาสับปะรดก็ทำได้ เช็คคุณภาพน้ำประปาก็ทำได้ บริการล้างถังพักน้ำและสำรวจซ่อมท่อประปาก็ทำได้ สะสมคะแนน เอ็ม ดับเบิลยู เอ Point แลกรับของที่ระลึกก็ทำได้ มารู้จักฟีเจอร์ในแอปพลิเคชัน เอ็ม ดับเบิลยู เอ on Mobile บอกเลย มีไว้สะดวก สบาย แน่นอน สามารถเช็คค่าน้ำประปาและชำระผ่านแอปได้เลย แถมยังสามารถเช็คประวัติการใช้น้ำ ช่วยป้องกันหากมีท่อแตกรั่วภายในบ้าน จะได้ซ่อมแซมทันเวลา สมัครรับบิลอิเล็กทรอนิกส์ เอ็ม ดับเบิลยู เอ e-Bill Service ที่ประกอบด้วย ใบแจ้งค่าน้ำประปา e-Invoice ใบเสร็จรับเงิน ใบกำกับภาษี และใบรับเงิน e-Tax Invoice and e-Receipt หมดกังวลเอกสารหาย จะเรียกดูบิลเมื่อไหร่ ก็ทำได้ทุกเวลา หมดกังวลเรื่องการหยุดจ่ายน้ำด้วยฟีเจอร์ เช็คพื้นที่น้ำประปาไหลอ่อนถึงไม่ไหล จากพิกัดด้วยตนเอง รู้ล่วงหน้าเมื่อมีการปิดจ่ายน้ำเพื่อซ่อมท่อประปา สามารถสำรองน้ำไว้ใช้ได้ทันที ฟีเจอร์เช็คคุณภาพน้ำประปาออนไลน์ สามารถเช็คคุณภาพน้ำประปาด้วยตนเอง แบบเรียลไทม์ มั่นใจได้ว่าน้ำประปาสะอาด ปลอดภัยได้มาตรฐาน เช็คได้เลยทุกที่ทุกเวลา เมื่อพบเห็นท่อประปาแตกรั่วในที่สาธารณะ สามารถแจ้งในฟีเจอร์ แจ้งท่อแตกรั่ว ตาสับปะรดโดยระบุสถานที่เกิดเหตุ และรูปภาพให้เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบ เพียงเท่านี้ก็ช่วยรักษาทรัพยากรน้ำ ไม่ให้น้ำประปาสูญเสียไปโดยเปล่าประโยชน์อีกต่อไป หากสงสัยว่ามีท่อประปาแตกรั่วภายในบ้าน สามารถขอรับบริการสำรวจหาท่อรั่ว โดยช่างผู้เชี่ยวชาญจากการประปานครหลวง พร้อมสำรวจและซ่อมแซม ให้ท่อประปากลับมาใช้งานได้ตามปกติ นอกจากนี้ยังสามารถขอรับบริการล้างถังพักน้ำผ่านแอปพลิเคชัน เอ็ม ดับเบิลยู เอ on Mobile ได้อีกด้วย เพียงเปลี่ยนมาใช้บริการออนไลน์ ก็สามารถสะสมคะแนน เอ็ม ดับเบิลยู เอ Point โดยทุกการชำระค่าน้ำประปา ผ่านแอปพลิเคชัน เอ็ม ดับเบิลยู เอ on Mobile ภายในกำหนด รับคะแนนสะสมไว้รับของที่ระลึกจากการประปานครหลวงได้อีกด้วย แอปพลิเคชัน เอ็ม ดับเบิลยู เอ on Mobile ยังมีฟีเจอร์อื่น ๆ อีกมากมาย เช่น การขอติดตั้งประปาใหม่ ขอย้ายมาตรวัดน้ำ เปลี่ยนประเภทผู้ใช้น้ำ แก้ไขชื่อผู้ใช้น้ำ หรือที่อยู่ ทดสอบมาตรวัดน้ำ งานประปาจะเป็นเรื่องสะดวกสบาย ดาวน์โหลดเลย แอปพลิเคชัน เอ็ม ดับเบิลยู เอ on Mobile ทั้ง Google Play และ App Store
สนใจเรื่องเทคโนโลยีดิจิทัล สามารถเข้าไปอัปเดตข้อมูลได้ตามข้อความที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย สนับสนุนโดย สำนักงานคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือ สดช.